โรงเรียนผ่านศึกสงเคราะห์ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันมีนายปิ่นนเรศ โลหิตาคณี เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนผ่านศึกสงเคราะห์มีการจัดการเรียนการสอน โดยสอดแทรกหลักธรรมพระพุทธศาสนามาปรับใช้ หรือประยุกต์ในการพัฒนาเด็ก ในกรอบการพัฒนาตามหลักไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งเป็นการฝึกหัดอบรม เพื่อเป็นการพัฒนากาย ความประพฤติ จิตใจ และปัญญาอย่างบูรณาการ โรงเรียนผ่านศึกสงเคราะห์มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กรู้จักคิด และได้ฝึกปฏิบัติอยู่เสมอๆ เพื่อให้เด็กได้พัฒนาทั้งด้านความประพฤติ จิตใจ และปัญญาไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกิน อยู่ ฟัง ในชีวิตประจำวัน ที่มีสติสัมปชัญญะคอยกำกับผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมสวดมนต์สัปดาห์ละ1วัน กิจกรรมตักบาตรทุกวันศุกร์ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมสวดมนต์ และนั่งสมาธิก่อนเข้าชั้นเรียน ซึ่งจะช่วยพัฒนาและหลอมรวมให้นักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ กิจกรรมการเรียนการสอนเหล่านี้จะมุ่งเน้นให้เด็กเกิดพฤติกรรมที่มีเป้าหมายในเรื่องของชีวิต สามารถช่วยเหลือและดูแลตัวเองได้ ซึ่งรวมถึงการปลูกฝังความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณที่เป็นคุณธรรมสำหรับวัยเด็ก
จับคู่กันร้อง
จิบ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 
Audio Jungle.